สวดมนต์ความเพียรครั้งที่สิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิบเอ็ด ปีหกแปด บัดนี้วันที่ บัดนี้เป็นครั้งที่สิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิบเอ็ด ปีหกแปด ข้าพเจ้านายสาธิต ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขอ คุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควร แก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกาวริสุตถะตังตุเทวตาสัตตัมมังวิราชสาสุนันตุสังโมกทังสักเคกาเมจรุเปกิริสิหระเถนิคลิเกวิมาเนติเประเจตคาเม ตาลุนะคะมหาหเน เคหมัทุเมเกเตภุมาตยันตุเทวาชลตาวิยตเม ยะกคันธปนาคาติตตาสัจเกยังมุลิวรจนังสาธุโมเวสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายปนันตาธัมมสวนกาโลอายปนันตาธัมมสวนกาโลอายปนันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสกิริยคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัพพะเจนะโสตเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัพพะเจนะโสตเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัพพะเจนะโสตเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิกคาถามหา การุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัตวัชเชนะมาโหตุสัพพุทธวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัตวัชเชนะมาโหตุสัพพุทธวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัตวัชเชนะมาโหตุสัพสัพพุทธวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุยังรติกปิรุตุสมิงมหามเนมตาภิกขุเสนะสัจจิง ปัจจมเตหิภิกขุสันเตหิสัพเพเลวะอันตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสัญญปิตาโหติภควตัง ทัตตนยะภิกขุสังฆจักอัตขอจตุนังกาสกายกานังเทวนังเอตถะโหติอยังโขภควา สักเกสุวิหารติกเปรุตุสมิงมหามเนมตาภิกขุสังเยนะสัจจิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเลวะอาหันเตหิสัจจหิโสโล จโลกธาตุหิเทวตายปุยนะสันนิปิตาโหติภควตังทัสสนยปุสกจับ ยานุนะมยปิยนะภควาเตนุปสังเมยมะอุปสังเวทวาภควโตสันติเกปจิคถาปเสมติ อรโคตาเทวตาสยถาปิมานะภลวาปุริโสสมิตังวาปหังปัสสาเลวะปัสสาลิตังวาปหังสมิชัยวะ เอมะเมวะสุทาวเรสุเทวสุตาลหิตาภควโตปุระโตปุระสุ อรโคตาเทวตาภควโตภควันตัง อภิวาเทกวาติอมตังอัทังสุยมันตาทิตาโคเวกาเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถาอภ สิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสัมภทาอาคตมหาอิมังสมตยัง ทักกิตายะวะอปาริสังคติอตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังภาสิตตะละโขภิกขโวธรรมะทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารติวะเนตนิ ขะเห็นตวะอินทริยานิรขติปฏิตาติ อรโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังภาสิเชตวาคีลังเชตวิ เชตวาคีลังเชตวาปิคีลังอินทคีลังโหจะมะเมชา เจจรันติสุทธาวิวลาจักขุมมตาสุทันตาสุโสนคติอตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังทาภาสียเกจิพุทธังสานะคตาเสนะเตนะคามิสันติอปายะภูมิบายุ ปาหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุรสันติติ อตโขภควาภิกขุมติสยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันติตาโหติตถาคตังสัทยะภิกขุขจายะเยปิเตภิกขเวเหโสติธรรมทานังหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิวะคันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันติเปตาเหสุเสยถาปิมยหังเอตาหิอเจปิเตภิกขเวภวิสันติ อัตนาตนมัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตปิภวตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันติปิตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตาหิอจิกิตมิภิกขเวเทวยานังนามานิกิติยิตมิภิกขเวเทวยานังนามานิ เตติสมิภิกขเวเทวกายานังนามิตังสุนัสสะสารุกามรสิกโรธาภาสิสามิเตเอวมันติโขเตภิหุภวโตปัจจโสภวาอิโตภโวจะ สีโลกมนุกัสสมิเทตภุมาจสิตายสิตาคีริขพลังปิตตาสมาหิตาปุถุสิหวสลินาลุหังสาวิสัพพโนโอทาธรรมสาสุทาวิปัสสามสมินลาปิยวสเตยตวาวเนกปีลวัตเวตโตมิยิสถาสวะเกสนิรเตเทวกายาปิตตาวิชนะภโว เตจตภะกลุงสุรวามุสสาสนังเตสัพพุยนังมุสสานุสนังอเปเกนะมัตถงสหัสสังสตลิงสตังเอกสันตังมุสสานุสงอเปเกนะมัตถงดิชาตปาพุทธาหง สัจจตพังอภิญญาวะกิรวัตถุมาโตมิถาสัพเกสนเตเทวกายาภิกตาวิทยาภิกโวเยวหังกิริสมิขีลาหิอนุโวโสสันหาสาวยขาภุมากปิสวาอิทิมันโตชุนมันโตวันมันโตยัสสิโนมนมนา ภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนาม ชาหาสาหิมวตายขานันตพยิโนอิมันโตชุนมันโตวันมันโตยัสสิโนมนมนา ภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนาม สาตาคิลาติสาสายะขานันตตวันทิโนอิทิมันโตชิตมันโตวันนมันโตยสติโนมนมานาภิกขมุภิกุณังสัมพิติงวนัง อิเจเตโสระสายะขานันตวันทิโนอิทิมันโตชิตมันโต วันนมันโตยสติโนมนมานาภิกขมุภิกุณังสัมพิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานันตวันทิโนอิทิมันโตชิตมันโตวันนมันโตยสติโนมนมานาภิกขมุภิกุณังสัมพิติงวนัง กุมพิโลลาชัยโกปุริสานิเวสนังพิญญนังสัตสังยะขานังปริยุปาสีกุมพิโลลาชัยโกโสภคสัมพิติงวนังปุริมาทัจจังทิสัง ทิสังราชาทัตระโถปัสสติ คัตมนะพนังที่ปฏิมหาราชายะสิโสพุทธปิสัมโว อินทนามภาลาอิทิมันโตจุลมันโต วันนมันโตยสสิโนมนวนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินาจาทิสังราชาวิรุโหตปัสสะสติกุมภาตานังทิปฏิมหาราชายะโสพุทธปิสัมโว อินทนามภาลาอิทิมันโตจุลมันโตวันมันโต ยสสิโนมนวนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมจาทิสังราชาวิรุโหต ปัสสะสตินาคานังทิปฏิมหาราชายะสติโสพุทธปิสัมโว อินทนามภาลาอิทิมันโตจุลมันโตวันมันโตยสสิโนมนวนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรจาทิสังราชาคุเวโรตปัสสะสติยคานังทิปติมหาราชายะสติโสพุทธปิสัมโว อินทนามภาลาอินมันโตจุลมันโตวันนมันโตยสสิโนมนมนา ภิกขุภิกขุนังสัมปิติงวนังปุริมัตถังทัตตะโตตะกินนะวิรุณกุ ปัจฉิเวลาวิรุปโขกุเวโรอุตตรสังจตารโรเตมหาราชาสมันจาตุโรสาชนะมนาอัทังสุวเนกปีลวัตเวตยังมยวสาอาคูจาริขานิถา มายาคูเรนตุเวเรนตุวิภูจวิพุโตสาจันทโนกามเสโถจานิกินุคันตุนิคันตุจปานาโตปมโยตะเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจคันธโพนโรราชาสโนตโค อาคูปติโขเจวะสิมพลูสุริยสาเอเตจัตยราชโนคันธปาสหราสุภิ โมทนามาภิกขโมภิกุณังสมิติงวนังอนา อัทาคูนภาษานาคาเวสลาชาจกาคัมพิสลา ละมเสถาจุติมนาอาสาวา นิมมรติโนอาทาคูทาโกปาริมิตา ปริมิตา นาคา ยสัสสิโนเอราวัณมหานโคโสภาปิติวนังเยนะคลาเจสหลาหาลสาหาลติทิพาทิชาวิสุทธิจักโขเวหายสาเตวนะปัตตปตาจิตลาสุปนาอิติสนามังอภยาตถานาคารมาสิสุปนโตเกมะเคสิพุทโธ สันนหาอิวัติปหายันตานาคาสุปนาสารมกพุทังชิตาวทัเสนะอสมุทังอสุราสิตาปาตโรวัตุเตอิเทมันโตยสิโน คาลกัจฉามาพิสมาอสุรา ทานเวคสาเวปจิตติสุติติจะปหาลาโทนมุจิสหสรัจจปริปุตตนังสัพเพเวโรจนมกาสันนหิตวาพลิง เสนังโลปัทโมปะขมงสมโยธานิปัตตันเตภิกุณังสัมปิติงวนัง อาโปจะเทวาวปฏิวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมเจยสาสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสสิโน ทัตเตเตทากายาสเปนันตวัญญโนอิทิมันโตชุมันโต วันวันโตยสสิโนมนมนา ภิกขมงภิกขนังสัมมิติงวนังเวนทูยเทวาสหริจะอสมาจทุเวยนมาปริสุปสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมคูปรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมนวลาหกาวสุนังวัฏโวเสโทสักโกปะคะปุรินทโทเตเตทากายาตเปนันตวัญญโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสติโนมนมนาภิกขมุภิกขนังสัมมิติงวนัง อัฏคูสาภูเทวาชลมะ ขิสิขาลิวะอริตกาจโรชาจุอุมมาปุพานิปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอตุตาอตุนิสกาสุริจริอาโคอาโคตวเนสิโน ทัตเตเตยถากายาสเปนันตวัญญโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนมนมนาภิกขมุภิกขนังสัมมิติงวนัง สมานามาสมนามนุสสามนุสุตมาคีทาปทุกาอาคูวนุสุกา อาคูหารโยเทวาเยจริสุปติโน ปราคามาปราคาอาคูเทวายสสิโน ทัตเตเตยถากายาสเปนันตวัญญโนอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสสิโนมนมนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวนังสุการุมหารุณาคูเวคาสาโห โยยะมกขาปามกขาอาคูเวทวาวิจักนาสัทธมัตตหาราคชามิสกายสสิโนตันยาคาปชุมโนยิสา อภิวัสติทัตเตเตถากายาสเปนันตวัญญโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนมนมนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจยสสิโนสัมปิตลาลามเสถาชุตินมนาสหวานิมมรติโนอาคูสักุปาลนิมิตาทัตเตเตถากายาสเปนันตวัญญโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนมนมนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวนัง ทัตเตเตเทวนิกายาสเปนัมมันเนวะอคังชุญเยจัตเย สติสัทธาปวุจติมะกินโอตกิมนัสวังทักเขโมคละนาคังจันทวะอสิตาสิตัง สุภละมาปรมโตจัปุตาอิติมโตสะสันนังกุมโรติโสจะโสภคตมิติวนัสสะพระมุลโลกานังมหาพรหม มาทิตัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสลาอาคูปัจเจกวัตสันติโน เตจะจะมัจจโตอาคาหาริวาริโตเตจะสัพเพปิขินเตสิเทเทเว สัพ สัพพมะเกมหาเสนาภิกามิปัสสาการสมันทิยังเอถะ คันทัตถะพันทัตถะละเคนะปนตุโวสมันตาปริวาริถะ มาโบวุติจักกุยนังอิติธรรมาโสนกะเตนาเปสยิปานินา ธารมาหจะสารังกตวานะ เพระวังยถาพุสโกเมโคนะยโตสวิชโกสัทธาโสปสุรามันติสังคุโทอสยังวเสทัจจสัพพังปิญญาวะกิมะจคุมาตโตมัญญถาสาวเกสัญญลเตมารเสนาภิกตาเตวิชันตาภิกโว เตจะตัมมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตาลเคหิปกามุงเลสังโอปิชยงสัพเพวิสังขมาพยาติตา ยสเสโนโมนติตาปุติสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดชุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะ ปราเมสุลาสิทธิพรัมมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตังคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะทยะธรณิธรณีอุทธีทันทินาทีชัยยะทยะคะคนละตลนิสัยนิไล สันเสนะ เมรุราชนะพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมภี นาเกนะทนาคีปีศาจภูตะ กาลีชัยยะชัยยะ ทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธา นะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขสาตราชัยยะชัยยะจำปา ทินาคกุละขัตถกชัยยะชัยยะคัชคน นตุลง สุกะละผู้ชงสีหะ พยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมะ นะมุขยาตาชิตะชิตาจิต เสนนาลี ปุณสุทธิ นะนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะ ธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสาตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกาลาชรัชยาภวัคเคชัยยะชัยยะวรุณยะเข ชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะ พัม เมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะ มเหสุโล หะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโคปิรุปโขจันทิมาละวิ อินโทจเวนะเตโยจักุเวโรวรุโนปิจะ หกิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรท ตารัตโกอัฏฐาละสมหาเส วาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพชัยยะ ลามังลาโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเจนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมะเกปโมทิตาชัยตถาธัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโต ปะราชโยอุโคสยัมโพธิมะเกปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจจปปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมะเกปโมทิตาชยตถา ตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจจปปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมะเกปโมทิตาชยตถา สุปัน นคณามเหสิโน อุโคสยัมโพธิมะเกปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน อุโคสยัม โพธิมะเกปโมทิตาชยตถาสุปันคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมะเกปโมทิตาชยตถานาคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมะเกปโมทิตา ชยตถาสะพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกายนัง นันทิวัตโนเอวังตวัง วิชโยโหโยหิชยันตุชลมังคะเลอปะ ลาชิตปะลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุพระพุทธานังอัปคัปปปัตโตปโมทิตาทิปโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลังสุภะ ปาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุ ยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังปัจวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปทักขินีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะ ละพัทันเตปทักขิเน เออัฏฐรัตถาสุขิตาพิรุณหะ พุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะ สห สัพเพหิยาติภิ สุนันตุโหโตเยเทวตาอัสมิงฐาเนอัคคิคตากีกายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพปทานังรักขันตุสัพ ชินะสาสนัง ยากาจิ ปัฏฐนาเตสัง สัพเพปุเรนตุ มโนละถา ยุตตกาเลภวัสสันตุ วัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสวัตติยังวิหารติ เชตวเน อาณากาปินจิกัสสะอาราเมตตานะโขภควาวิโขมันเตสิ ภิกขโวติภพพันเตติเตภิกขโวโตปัจจสุภควาเอตระโวจาอุปาทาวาภิกขเวตัฏฐาทคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมัฏฐติตตา ธัมมนิยมาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุชฌตวาอภิสัมเมตวาอจิคติเทเสติปันทเปติปัตถเปติวิวรติวิวชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุชฌตวาอภิสัมเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิวชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวา สาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุชฌตวาอเม อภิสัมเมตวาอจิคติ เทเสติปัจ ยเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุโตปัจจตสุภควา ภสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติเตตังนันนมเมยะนปเกนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตัมพีนตังปัจจจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันตันตโย ธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังสังกุปังตังวิทามนุปรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจตมะตังปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครรู้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเตนะมัจจุนา เพราะความเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารมาตาเปงอโหรัตตมัทิตัง ตันทิตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตเจคเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า อยู่เป็นผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจติอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่ง ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตังชีวิตของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเรา เราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโน พันปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวรสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชเชตวานิรุชชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับดับไป เตสังวูปะ สะโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสัมเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวะหังมะลิสามิ เราจะ เราก็จักตายอย่างเช่นนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุศลังกัมมังสัพเพ พะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโหโตเยเทวา อัสมิงฐาเนอธิคตาคีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุมาตาปิตาทุสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพปิสา สัพเพยักขาสัพเพเพตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพอาจายุปัตนยายะสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพนคตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพสามตินังสามิชันตุโบ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทสวดพระเทต บทสวดปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาวสินิทุเปคะเล โพธิ โพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมชาเนนะภวันตุเตปุชิตาโสจิงกลุนติตาวิหาคันทะเลเถราจมัชฌานวกาจภิกโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเตสานิคามาจอิสลาสัพพานะภูตาสุวิตาภวันตุเตชลาพุทธายปิยะอันทสัมภวาสังเสตาชาชัชชาตา อัตโวปาติกานิยานิกันธรรมวรังปฏิจจเตสเพปิทุกสกโลนตุสังขยามธาตุจิรังสัตตังธัมโมธรรมัทลาจปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอมเหระคตุสัตโมสัมเปปิปานิธรรมจาริโนพุทธิงสัพพานะ เนยามะธัมเมอริยปภาเวนเต สัต ปัสสันนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนธัมมาธัมถารังปเวชันโตกาเลเทโวภวัสตุ พุทธิ ปาวายสันตานัง สัมมิทังเนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจะอัตละชังนิจังอะ รักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะ ราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถาทุกขปตานิทุกขามยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปตังปุจสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพปฏิทิยาทานังทัตทันตุสัทธายะสีลังนันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคลคถา โหนตุสัพพังสุมังคลังละคตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติหนตุทินันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติหนตุทินันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละคตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหนตุทินันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกันพลังหันทานันตติชนะละขัดพันวิตวโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกันนันเตพลังหันทานันตติชนะละขัดพันวิตวโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกันพลังหันทานันตติชนะละขัดพันวิตวโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกันพลังหันตานันตติชนะละขัดพันวิตวโส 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 สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกัน นันตยพลังหันตานันตติชนะละขัดพันวิตวโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกันพลังหันตานันตติชนะละขัดพันวิตวโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สู่สมเด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกภัย จากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งเทวานุภาพและฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ สาธุ